เอาละครับมาแนะนำตัวทางบ้านนิดนึงสิชื่ออะไร
สวัสดีครับ ผมเพชรเวียงจันทร์ ใต้เพชรบุรีครับ
เพชรเวียงจันทร์
ครับ
นั่นแสดงว่ามาจากสปปลาว
ใช่ครับ
ใช่ไหมเวียงจันทร์นี่คือสปปลาวเมืองหลวงของประเทศลาว
ใช่ครับ
โอ้เอาไปเอาไปมายังไงอยู่ท่าไหนถึงได้มาชกที่ไทยเนี่ยเอา
พ่อแม่มาทำงานครับ
อ๋อก็เลยมาติดตามพ่อแม่มาที่แสดงว่ามาเป็นมวยไทยที่เมืองไทย
ใช่ครับ
โอ้แล้วกลับไปแล้วแล้วกลับไปเขาจะมีคนชกกับเราเหรอเนี่ยเก่งขนาดนี้ <laughs> เพชรเมืองจันทร์วันนี้ชนะน็อก
ครับ
ลูกไหน
เข่า
เข่าเข่ายังไงยัดไส้หรือเข่ายังไง
กองหน้าแทงยัดใส่
กองหน้าแทงยัดไส้โอ้โห คิดว่าจะน็อกได้ไหม
ไปครับ
คิดไว้เหมือนกันเหรอ เหรอ
ครับ
โอ้โหน็อกได้จริงๆเอาเราไปแตกไง
ฮะจะเข้าไป กอดแทงเข่าพ่อ
เหรอ อ๋อไม่เป็นไรนะชนะคุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้มครับ
<laughs> ฝากพี่น้องติดตามหน่อยบอกบอกเป็นว่าไซสปลาวอ่ะบอกไปเลยอ่ะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวลาว
เออ เออ
ติดตามนี่นะครับ
เออยุคแขวงไหนบอกล่ะ
อยู่
แขวงอย่าง
จำปาสักครับ
จำปาสักสปลาว
แม่นครับ
กับกับกับบ้านเยอะบ่
กลับไปเมื่อก่อนปีใหม่ครับ
เออ โอเคเนาะ เอาล่ะครับผมพี่น้องชาวสปลาวครับน่าภาคภูมิใจมากนะครับผมอ่ะยินดีด้วยนะ